นี่คือเนื้อส่วนที่มีราคาสูงสุดๆครับ แล้วก็ไม่เคยเหลือในสต็อกเลยสักครั้งเดียว เป็นเนื้อที่ลูกค้ามักจะถามหากันมากสุดๆ part หนึ่งเลยครับ มันคือเนื้อที่เรียกว่าเดนเวอร์หรือฝาสันคอ หรือ chuck flap หรือ chuck cap นั่นเองครับ ในก้อนของสันคอประมาณ สิบถึงสิบสอง กิโลเนี่ย จะแกะส่วนนี้ออกมาได้ไม่เกิน สอง กิโลเท่านั้นนะครับทำให้ไม่มีใครอยากจะแกะมันออกมาครับ และถ้าเป็น Denver Steak ของร้านยักษ์เป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ เจ้าฝาสันคอเนี่ยจะต้องมีขนาดใหญ่เป้งๆแบบนี้นะครับ เราถึงจะให้มันเป็น Denver Steak ในร้านของเราได้ ส่วนตัว cut ที่เล็กๆน้อยๆที่มันเหลือจากการตัดเนี่ย เราก็จะมาหั่นแบบนี้ครับ เอาไปเป็นยากินิคุปิ้งย่างนั่นเอง ท่านใดสนใจกดติดตามได้ที่ร้านยักษ์เป็นสัตว์กินเนื้อนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีของเลยครับ ฝากทั้งสามสาขาของเราด้วยนะครับ